แอมเอาล่ะวัยรุ่นเออ King Legacy ทุกท่านนะครับอืตอนนี้รู้สึกว่าเขาจะกำลังตื่นเต้นเพราะว่ามีอ่าอะไรนะเออเป็นคลิป spoil ใช่ไหมซึ่งผมยังไม่ได้ดูนะคุณผู้ชมผมยังไม่ได้ดูนะครับคือเราจะมาดูกันในคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแรกเลยนะครับที่ผมจะมาดูอะไรแบบนี้นะครับคือบอกก่อนเลยว่าผมยังไม่ได้ดูตัวอย่างเลยนะคุณผู้ชมนะครับภูเขาไฟไม่ปะทุครับเพราะภัยพิบัติยังไม่มา LawaBux ร้านบริการเติมเกมสุดเทพมีแม้กระทั่งบริการส่ง game pass rate สิบ วี พี Server rate เจ็ดนะฮะ และยังมีบริการเติมเกมอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชิโนบิชินโดไรนะครับ หรือว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy All Star Tower Defense คือมีหลายเกมมากนะครับ ใครที่อยากจะเติมนะผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างนะครับท่านผู้ชมขอบคุณมากเลยนะครับ ขอพื้นที่ spawn แป๊บ ใครแบบที่อยากได้คอมพิวเตอร์ดีๆนะครับแบบผมนะครับต้องแนะนำนะครับ I have CPU นะครับเพราะว่าร้านนี้นะครับเป็นร้านคอมพิวเตอร์อันดับต้นของประเทศไทยนะครับที่รับจัดสเปคทุกอย่างนะครับงบนี่คือเท่าไหร่ก็ได้นะทุกคนถ้าใครอยากจะจัดสเปคนะครับผมจะแปะลิงก์ I have CPU ไว้ใต้ล่างคลิปนะคุณผู้ชมขอบคุณมากเลยนะครับอะไรวะเนี่ยโอเคนะครับเพื่อไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะนี่ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหมคุณดูครับนี่เลยอันนี้แน่นอนผมกดดูแล้วนะครับน่าจะเป็นอันนี้แหละทุกคนบอกว่าเออเป็นอันนี้ใช่ไหมคือต้องบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ได้เห็นคลิปนี้มาก่อนนะครับแล้วก็ยังไม่รับชมด้วยว่าเป็นยังไงนะครับแต่คือน่าจะเป็นนี้หรือเปล่าวะไม่น่าใช่อันนี้ละอ๋ออันนี้หรือเปล่า King นะครับตรงส่วนต่อไปนะผมขอไม่พูดนะเพราะว่าผมจะให้ทุกคนเนี่ยดู
โอเคนะครับ
trailer ของจริงก่อนนะว่ามันเป็นยังไงนะคุณผู้ชมนะครับโอเคดูกันเลย โอเคนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าเราจากจากที่ผมได้ทำการดูคือผมรู้เรื่องเยอะมากนะคุณผู้ชมนะครับอย่างแรกคือเรามาดูกันนะครับอันนี้น่าจะเป็นการ revamp เกาะนะคุณผู้ชมผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับบางเกาะเนี่ยที่เราดูเนี่ยนะครับเป็นเกาะก็อาจจะทำการ revamp ใหม่สักเกาะก็อาจจะเป็นไปได้นะอันนี้คืออันนี้เท่าที่ผมคิดนะคุณผู้ชมอันนี้เป็นอ่าโลกสองนะครับเคนี้โลกสองไม่มีอะไรมากเพิ่มเติมแม้แต่อย่างใดเคนี้มันเกาะกะโหลกก็ไม่มีอะไรมากนะครับส่วนอันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเกาะอะไรนะคุณผู้ชมแต่คือมันติดกันอยู่สองเกาะนะครับอันนี้คือฝั่งเนี่ยเป็นน้ำแข็งอีกฝั่งหนึ่งเป็นเอ่อไฟลาวาอะไรมานี้นะครับซึ่งโอเคแต่มันคือเกาะใหม่แหละนะคุณผู้ชมมันคือเกาะใหม่นะครับมันคือเกาะใหม่แน่นอนอยู่แล้วนะครับมี เอ็น พี ซี ไลฟ์ฟาร์มอยู่แล้วแน่นอน โอเคมาดูตรงนี้ตรงนี้มีบอสนะครับชื่อว่าอะไรเนี่ย The Crimson Demon What the fuck นี่มันจอมมารปีศาจหรือยังไงเนี่ยฮะดูหน้าตามาดิดูน่ากลัวเหมือนกันเนี่ยมีหน้ากากด้วยเหมือนโอนี้อ่ะเอ้ยเดี๋ยวนะถ้าให้ผมเดานะผมคิดว่าเดี๋ยวนะโอเคอันนี้คือมันชื่อว่า The Crimson Demon ใช่ไหมน่าจะเป็นบอสของฝั่งนี้นะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะจะเป็น เอ็น พี ซี Farm ส่วนตรงนี้มันชื่อว่าอะไรเนี่ย The Ice King หรือว่าเอาจริงๆนะครับตรงนี้อาจจะเป็นบอสนะครับคือถ้าเทียบง่ายๆคือสองฝั่งเนี้ยน้ำแข็งนะครับอาจจะมีบอสอยู่ด้วยนะครับแล้วก็ฝั่งแดงหรือว่าไอ้เจ้าฝั่งลาวาเนี่ยอาจจะมีบอสอยู่ด้วยเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะครับโอเคประมาณนี้ทั้งสองเกาะนะก็คือมันติดกันนะคุณผู้ชมโอเคนี่เป็นบอสนะครับฝั่งไอซ์นะครับโอเค โอเคจะมานี้รู้สึกว่าเขาทำการ revamp ไอ้เจ้าผลน้ำแข็งใหม่ด้วยนะครับเออรู้สึกว่าทำการ revamp ใหม่แล้วก็มีเป็นการฮิตนะครับเป็นการว่าคุณเนี่ยทำ damage แล้วก็ตีไปกี่ฮิตหรือว่าตีไปกี่ทีอะไรมานี้นะคุณผู้ชมซึ่งนี้ถือว่าดีมากนะครับเพราะว่าใน Blox Fruits ก็มีแล้วนะแล้วก็ใน King Legacy ก็มีด้วยนะคุณผู้ชมครับอันนี้เป็น King Samurai นะครับปกติแล้วโอเคเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไอ้ King Samurai เนี่ยไม่ติดเว้ยแต่คือว่าติดตรงที่ว่ามันปรับใหม่หรือเปล่าวะอันนี้ผลน้ำแข็งโอเคแล้วอันนี้คืออะไรเคียวเหรอเคียวปรับใหม่หรือว่าอะไรอ่ะเป็น skill เป็น skill เคียวปรับใหม่เหรอวะแต่ไม่ skill เคียวเป็นอย่างนี้เลยเหรอเป็นไปได้อยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันมันแบบมันดูเหมือนเคียวมากที่สุดแล้วอะนะครับ skill ผมว่าน่าจะใช่ว่ะหรือว่าเป็นผลลาวานี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่อันนี้น่าจะเป็นลาวาแหละนะครับ skill นี้น่าจะเป็นลาวาชัวร์นะครับลาวาแน่นอนอยู่แล้วนะครับ skill นี้ skill นี้ลาวาแน่นอนนะครับคุณผู้ชม skill นี้ลาวาแน่นอนนะครับผมว่า skill เคียวน่าจะเกินไปโอเคส่วนอันนี้เป็นไรเนี่ยโหทำไมมันเยอะจังวะอันนี้เป็นสายฟ้าอะไรไม่รู้อ่ะอันนี้คือมังกรแล้วมังกรเจ็ดสีด้วยนะประเด็น มังกรตัวนี้ไม่น่าจะมีนะครับมังกรเจ็ดสีไม่น่าจะมีนะครับเป็นมังกรแบบว่าสีรุ้งเลยโอเคคือไอ้ท่าหมุนเนี้ยผมว่าน่าจะเพิ่มเข้ามาใหม่นะคุณผู้ชมดูดีขึ้นนะครับเพิ่มเอฟเฟกต์เข้ามาใหม่นะครับแน่นอน skill อะไรไม่รู้ครับแต่ที่รู้ครับคือดาบใหม่ครับคุณผู้ชมว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นดาบใหม่วะนะครับคุณดูน่าจะเป็น skill ดาบใหม่เว้ยก็ได้ไม่น่าอาจจะเป็นแบบอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแต่ที่เห็นเนี่ยน่าจะเป็น เอ่อเป็นไพ่สามอันมารวมกันนะครับเดี๋ยวผมขอเนี่ยปรับมันช้าก่อนนิดนึงที่ปรับช้านะครับโอเคนะครับปรับมันช้าๆนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะดูแบบชัดๆเลยนะครับอันนี้ไม่ต้องแปลกใจอยู่แล้วโอเคชัดเจนนะครับอันนี้คือ skill ดาบใหม่แน่นอนคุณผู้ชมนะครับซึ่ง skill นี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูโอเคนะครับตัดไปที่นี้ก่อนนะครับอันนี้เป็นมังกรเฉยมีอะไรนะครับส่วนอันนี้ครับคุณผู้ชมหลังจากที่คุณเห็นอันนี้นะครับมันคุณจะเห็น skill ด้านอ่าขวาล่างนะครับมันจะเขียนว่า Force of Atom ใช่ไหมซึ่งนะครับมันจะเป็น skill นี้เว้ยคุณผู้ชม skill นี้นะครับ เหมือนเป็น skill แบบให้อะไรมานี้ป้าผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไม่รู้มันเป็น skill ที่เขาเรียกว่าอะไรนะครับแต่คือเอ่อมันเป็น skill ดาบแน่นอนเนี่ยคุณผู้ชมนะครับเป็น skill ดาบใหม่แน่นอนเว้ยแล้วก็นี่นะรู้สึกว่าจะเป็นไพ่สามอันนะครับแล้วก็เป็นเหมือนจะเป็นเอ่ออักษรอะไรสักอย่างหนึ่งครับน่าไม่รู้ว่าเป็นอักษรเลขแบบทางฝั่งแบบโรมันหรือว่าอะไรหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าผมไม่ได้เรียนเรื่องนี้มาอยู่แล้วเลยไม่รู้เรื่องนะคุณผู้ชมโอเคน่าจะเป็น skill แหละนะครับโอเคมารวมกันป้ามีทั้งหมดน่าจะประมาณห้าไม่ก็หกอันนะครับไพ่เมื่อกี้โอเคประมาณนี้นะครับซึ่งเรียบร้อยโอเคส่วนนี้เป็นอะไรอ่ะอ๋ออันนี้คือถ้าให้เดาผลแสงชัวร์ไม่ใช่ผลแสงเลยไอ้เหี้ยไม่ใช่ผลแสงเลยสัตว์เอาอะไรมาเป็นผลแสงเนี่ยฮะ skill ดาบใหม่นะครับอันนี้ skill ดาบใหม่ผมคิดว่าเป็นผลแสงเว้ยไม่น่าใช่ว่ะคุณผู้ชมน่าจะเป็น skill ดาบอันใหม่ว่ะดูจากทรงนะครับน่าจะ skill ดาบอันใหม่ว่ะดูจากทรงแบบเหมือนกับเป็นท่าแบบเรนโกคูแบบดึงดาบออกมาแล้วแบบแม่งชึงชึงชึงโคตรเท่นะครับโคตรเท่จริงเท่จริงอ่ะ skill นี้เท่จริงครับลอยขึ้นบนฟ้าแล้วก็ลงมาปั้งชึบเรียบร้อยมี skill ดาบปักขึ้นมาอย่างเท่นะครับแล้วอันนี้คืออะไรเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นอะไรวะเนี่ย พลังกำหมัดเหรอเชี่ยอะไรวะเนี่ยอันนี้อะไรไม่รู้เหมือนกันว่ะจะบอกนะว่าผลน้ำแข็งสามารถชาร์จได้อ่ะคุณผู้ชมเกินไปมากเลยนะเว้ย อันนี้คือผมไม่แน่ใจนะครับว่ามัน revamp ใหม่หรือว่ามันปรับเป็น Awakening นะครับ แต่คือว่าดูจากทรงนะครับ ผมว่าน่าน่าจะเอาเวกมากกว่าว่าแม่งแบบน่าจะทรงเกินไปอะคุณผู้ชมดูดิ น่าจะเป็นการชาร์จผลน้ำแข็งนะครับดูจากทรงน่าจะใช่แหละคุณผู้ชมนะครับ แล้วก็ปล่อย skill ไปเลยอะไรมานี้ หรือเปล่าวะอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันผมไม่อยากอะไรตีอะไรมั่วเนี่ยเพราะว่ามันน่าจะใช่แหละว่ามันเป็นน้ำแข็งเว้ย ส่วนนี้น่าจะเป็น skill ผลมังกรนะครับที่ปรับใหม่หรือเปล่า skill พ่นไฟแล้วก็มีฮิตเพิ่มด้วย โอเค อันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรวะเนี่ย อันนี้คืออะไรไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่รู้สึกว่าน่าจะเป็นฮาคิหรือเปล่าราชันอะไรมานี้ ส่วนอันนี้นะครับน่าจะเป็นอ่า skill เออลาวานะครับน่าจะเป็นลาวานะครับที่ปรับใหม่นะครับ โอ้โหโคตรเท่นะครับโคตรเท่จริงว่ะอันนี้ไม่เท่จริง นี่ นี่โอ้โห ใช้อย่างรัวฮะโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการดูไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือน่าจะใกล้จบคลิปแล้ว นี่คืออะไรวะเนี่ย ชาร์จพลังเหรอหรือว่าอะไรอะน้องนี่คือชาร์จนี่คืออะไรอ่ะ อันนี้น่าจะเป็น skill โยรูอ่ะผมไม่แน่ใจอ่ะคุณผู้ชม ปั้ง ปั้ง โอเคอันนี้ skill โยรูแน่นอนนะครับ อันนี้ skill โยรูแน่นอนเว้ย ปรับใหม่นะครับ โยรูปรับใหม่เหมือนกันนะครับ เอ้ยโยรูแม่ง โคตรจ้าบอะโยรูแบบเจ๋งจริงอะดูดิปรับใหม่นะครับและอันนี้ที่ spoil ไปนะคุณผู้ชมนะครับคือน่าจะเป็นโยรูแน่นอนแหละนะครับคือโยรูเนี่ยปรับใหม่เว้ยแล้วก็โยรูเนี่ยแม่งโคตรใหญ่กว่าเดิมนะคุณผู้ชมคือมีไอ้เจ้าลูกตาอยู่ตรงกลางที่ผม spoil ไปนะครับซึ่งโคตรเท่นะครับโคตรเท่จริงๆนะครับคุณผู้ชมดูดิโอ้โหโคตรน่ากลัวนะครับอันนี้น่าจะเป็นผลลาวานะครับในการบินนะครับปกติมันจะต้องบอกก่อนว่าผลโลเกียในเกมเนี่ยนะครับบางอันมันจะบินได้แบบโง่มากคือแค่ลอยตัวไปแล้วก็มีแบบว่าเป็นเอฟเฟกต์ตามหลังตัวเองใช่ไหมแต่คืออันนี้มีโมเดลของเรื่องของเจ้าสิงโตบินได้นะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าตัวอะไรนะครับมันน่าจะเป็นอินซีแหละน่าจะเป็นอินซีแหละนะแต่ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันอะนะแต่มันคือมันเท่เท่กว่าเดิมแน่นอนนะคุณผู้ชมอันนี้เป็นผลไอซ์นะครับก็เท่มากนะคุณผู้ชมนี่เท่มากจริงนะครับโอเคนะครับประมาณนี้เลยนะครับโคตรเท่นะครับผมไม่มีอะไรมากนะครับแล้วก็นี้ผมไม่รู้ว่า <laughs> ฟอปป้ามันเกี่ยวอะไรด้วยนะแต่ฟอปป้าไม่ได้จะเข้ามาแล้วคุณผู้ชมฟอปป้าไม่ได้เกี่ยวนะโอเคมาดูกันตรงนี้มีอะไรอ่ะมันเป็นเหมือนแบบตีเจ้าเลเสร็จแล้วก็มาเก็บกล่องน่าจะเป็น secret อะไรบางอย่างโอเคนะครับซึ่งก็จะเป็นประมาณเท่านี้เลยนะครับแล้วก็ไขข้อสงสัยกันนะครับบางอย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปก็อ่าในตอนนี้นะครับมันอาจจะยังไม่มีนะครับแต่คือในอนาคตเนี่ยมีแน่ๆเว้ยแล้วก็ล่ามังกรเนี่ยนะครับที่ผมพูดไปก็ไอ้ท่านี้ใช่ไหมถ้าพายุพิบัติเนี่ยนะครับปกติกดใช้มันจะไม่มีเออเจ้ารูปพายุนะครับหรืออาจจะมีแหละนะถ้าคุณแบบกด X ปล่อยอะไรมานี้แต่คือผมคิดว่านะผมคิดว่ามันน่าจะมีแต่คุณกดใช้เลยนะครับตัว X อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันด้วยพอกดใช้เสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้มันจะดูไม่สวยอะไรแต่คือน่าจะปรับใหม่เลยนะครับคุณผู้ชมคือพูดเลยว่าแบบเกินคำว่าแบบ Roblox ไปเยอะมากเลยเพราะว่ามันดูแบบเอฟเฟกต์ตะการตาไปหมดเลยนะครับคือแบบดูแบบดีมากเว้ยเกมอ่ะคุณผู้ชมพูดจริงๆเลยนะครับอันนี้คือพูดจริงนะครับโอเคนะครับก็เรียกได้ว่าอัปเดตนี้นะครับคืออัปเดตมาเยอะมากๆเลยนะครับคือโคตรเยอะเลยนะคนดูครับก็โอเคนะครับเรื่องของแมกมากับไอซ์เนี่ยนะครับน่าจะ Awakening ทั้งคู่นะคุณผู้ชมดูจากทรงแล้วนะครับไม่ก็อาจจะเป็น วี สอง ปรับใหม่อะไรมานี้ What the fuck ตัวอะไรเนี่ยโอเคนะครับก็สำหรับวันนี้นะคุณผู้ชมนะครับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนโอ้โหคือพูดตรงๆเลยนะคือแบบตื่นเต้นมากสำหรับอัปเดตนี้นะคุณผู้ชมนะครับโอเคเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมบ๊ายบาย see you ครับ